ไม่ใช่ที่สุด ไม่ใช่ฮีโร่และไม่ยอมแพ้ครับ สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพคลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่อง Thunderbolt ครับต้องขอขอบคุณ Major Cineplex โดยเฉพาะสาขาที่ให้พี่โอมาคุยคลิปแบบสบายๆนี้ ก็คือสาขาพรหมนา Cineplex ครับ พี่โอมาอยู่ในเวลา <laughs> อยู่หน้าโรง จี แอล เอส ในขณะที่คุณผู้ชมกำลังจะเข้าโรงกันพอดีนะครับ ช่วงเปลี่ยนผ่านต้องขออภัยด้วยเพราะปกติแล้วพี่โอจะมาในเวลาที่คนเขาเข้าโรงไปหมดแล้ว แต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวพี่โอจะดูหนังอีกเรื่องนึงตอนนี้หนังเข้าเยอะมากดูไม่ทัน ก็เลยต้องอาศัยช่วงรอยต่อเนี่ยแหละครับ เป็นช่วงทำคลิปอ่ะเราจะพูดถึงเรื่อง Thunderbolt ก่อน Thunderbolt เนี่ยได้ลงทุนไปประมาณ สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แล้วก็ ทำคะแนนได้สูงมากคะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี สูงถึง เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ โดยเฉลี่ยจากประชาชนของนักวิจารณ์ยังไม่ออกมานะครับ แต่ของนักวิจารณ์ในเว็บมะเขือออกมาแล้วณเวลานี้กว่า สองร้อย รีวิวให้ความชอบอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนความชอบของคนดูในเว็บมะเขือกว่าพันรีวิวสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ และตอนนี้ก็คือ Thunderbolt ทำรายได้ทำเงินถล่มทลาย ถ้าคุณผู้ชมมารอบ ได้จองตั๋วล่วงหน้านะครับ ก็จะได้รับโปสการ์ดนี่เนี่ยตอนนี้พี่โอต้องปิดประตูปิดทางเข้าประตูก่อนนะ เพราะว่าเอ่อจะผิดกฎหมายไอไอ อะไรนะ พี ดี พี เอ เอ๊ะที่จริงพี่โอหัน หันคนละทางเลยก็ได้เนอะโอเค ขอหันมาทางนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะผิดกฎปลดป้าเนื่องจากว่ามีคุณผู้ชมเดินผ่านเข้าออกทางด้านหลังอ่ะแล้วก็ถ้าชมในรอบปกติคือมา walk in หน้าโรงก็จะได้ใบไหนเป็นใบไหนพี่โอจำไม่ได้ละ ก็จะได้ใบนี้แล้วก็ถ้าสองที่นั่งจะได้อ่าถูกแล้วล่ะถูกแล้วล่ะครับถ้า walk in ตอนนี้ได้ใบนี้นะครับแล้วถ้าสองที่นั่งจะได้พวงกุญแจซึ่งพี่โอไม่ได้ติดมาในวันนี้ที่จริงเมื่อกี้นี้ขอยืมมาแล้วแล้วพี่โอไม่รู้ว่าไปทำร่วงไว้ตรงไหนนะครับแล้ว เรื่องนี้ก็มีโปสเตอร์ IMAX ที่หมดอย่างรวดเร็วเมื่อวานนี้พี่โอไปดู IMAX ที่บางกะปิ Cineplex ก็พลาดไปนะครับ บอกเขาว่าจะเข้ามารีบเข้ามาเพราะจะเอาโปสเตอร์เขาก็นึกว่าพี่โอได้ไปแล้วก็ปรากฏว่ามาถึงเข้าคิวเอาหมดซะแล้วนะครับน่าเสียดายก็เราช้าเองเห็นไหมแสดงว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ไม่ได้ใช้เส้นนะไม่ได้ใช้เส้นสายหมดก็หมดนะครับตามคิวคือใครมาก่อนก็ได้ก่อนพี่เพราะงั้นหมายความว่าพี่โอไม่มีเส้นสายกับเมเจอร์นะครับแต่ เวลาได้อะไรมาเป็นพิเศษเนี่ยบางทีก็จะเป็นการขอยืมมาเพื่อเอาเข้าฉากเอาทำรีวิวตอนนี้ก็บอกกับคุณผู้ชมก่อนว่าใครที่มีโปสเตอร์ Thunderbolt ฉบับ IMAX เอามาแลกกับโปสเตอร์ที่พี่โอมีได้เลยนะครับพูดถึงความชอบเรื่องนี้พี่โอก็ชอบเหมือนคุณผู้ชมทั่วๆไปที่บอกว่าหนังเรื่องนี้ตอนนี้ความยาวของหนังมันเท่าไหร่นะสองชั่วโมงสิบนาทีโดยประมาณนะครับ คุณผู้ชมชอบเรื่องนี้เพราะความเป็นดราม่าของเรื่องทำไมเรื่องอื่น เรื่องอื่นที่เป็นดราม่าทำไมถึงไม่ชอบกันล่ะ อย่าง Eternal เงี้ย Eternal ก็ดราม่าจัดมากเลยนะครับ แต่กลับไม่ชอบ Thunderbolt ชอบเพราะอะไร เราก็มาวิเคราะห์ว่าเพราะตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเป็นตัวละครประเภท เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก underdog เป็นตัวละครตัวรอง เหาะก็ไม่ได้ พลังความสามารถพิเศษอะไรก็ไม่มี คือเป็นรองจากซูเปอร์ฮีโร่ในทุกๆกรณีนะครับ แล้วมารวมตัวกันเป็นทีม ก็ถือเป็นทีมของ มือรองทั้งหลาย แต่มือรองเนี่ยแหละต้องช่วยกันกอบกู้โลกในขณะที่ไม่มีอเวนเจอร์อยู่ในโลกนี้ นั่นก็คือสิ่งที่คนดูเอาใจช่วย เพราะว่าคนดูเองก็รู้สึกว่าตัวละครต่างๆเหล่านี้เป็นตัวละครที่จับต้องได้ เป็นตัวละครที่มีชีวิตอยู่จริง เป็นตัวละครที่มีความดีความเลวปนกันในตัวจริงๆนะครับ แล้วบางทีเราจะต้องต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ต่อสู้เพื่อคนที่เรารัก ต่อสู้เพื่อคนรอบข้าง ต่อสู้เพื่อความถูกต้อง ทั้งๆที่ตัวเราเองก็ไม่ใช่คนที่ถูกต้องเท่าไหร่เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่โดนใจคนอื่น ไม่เหมือนกับอย่าง Eternal Eternal นี่เป็นเทพ ทั้งเทพทุกกระเบียดนิ้วอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นเทพฝ่ายดีฝ่ายร้ายอะไรก็ว่าไป แต่ว่านั้นคือเป็นคนที่มีความสุดโต่งอยู่แล้ว ถึงจะมีเรื่องราวดราม่าคนก็อาจจะไม่อินเท่า ก็เป็นแล้วว่าคนชอบเรื่องนี้มาก และการลงทุน สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐไปเนี่ย น่าจะทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้กำไรมากกว่ากัปตันอเมริกาด้วยซ้ำนะครับ กัปตันจะลงทุนไป สองร้อยห้าสิบ ล้านทำรายได้คืนมา เท่าไหร่ กัปตันเขาบอกเขาลงทุน หนึ่งร้อยแปดสิบ ทำรายได้ไป สี่ร้อย ล้านนะ ก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ เรื่องนี้พี่โอคิดว่าน่าจะไปถึง หกร้อยเจ็ดร้อย ล้าน ตอนนี้รายได้ยังไม่ออกนะครับ พี่โอต้องถือป้ายนี้บังไว้เรื่อยๆ น้องก็ให้ยืม อ่า เดี๋ยวพี่โอเอาอันนี้ก็แล้วกันนะครับ โปสเตอร์หลัก โปสเตอร์หลักนี้ นะครับ ก็มี Florence Pugh นะครับ แสดงเป็นนางเอกของเรื่อง แล้วก็เซบาสเตียนสแตนเป็นพระเอกของเรื่อง ที่จริงแล้วทั้งคู่นี้ไม่ใช่คู่จิ้นกัน ไม่ใช่คู่ที่จะมาเป็นแฟนกันในเรื่อง แต่ว่าเป็น นักแสดงนำฝ่ายชายกับนักแสดงนำฝ่ายหญิง ตัวที่จะมาจิ้นนี่จะมีชื่อบ๊อบนะครับ บ๊อบเพื่อเป็นเหมือนชายหนุ่มธรรมดาในตัวอย่าง แต่ว่าในหนังคุณผู้ชมจะต้องไปค้นพบเอาเองว่าเขาจะเป็นใคร มีบทบาทสำคัญอย่างไร คลิปนี้พี่โอจะไม่สปอยเพราะว่าหนังเพิ่งเข้านะครับ หนังเพิ่งเข้าเราก็ไม่สามารถพูดอะไรมากได้ เราก็บอกได้แค่ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมาให้เราคิดถึงอย่างไรนะครับ นี่เป็นตัวโกสจากเรื่อง Ant-Man นี่คุณพ่อ เดวิดฮาร์เบอร์กับคุณลูกเนี้ยมาจากเรื่อง Black Widow ตอนนี้สองเรื่องที่แล้วก็เป็นดราม่า Black Widow ก็ดราม่าแต่คนก็ไม่ชอบเท่าเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เซบาสเตียนสแตนเพิ่งจะเจอกันในกัปตันอเมริกาหยกๆ แล้วก็มี Taskmaster <laughs> อันนี้อันนี้หัวเราะในฐานที่เข้าใจนะครับสำหรับคนที่ดูแล้ว คนที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูในโรงเอง แล้วก็จะจะดูจบก็จะรู้สึกหัวเราะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอ่อ ใครอะกับไวแอตรัสเซลอะแสดงเป็น คุณวอลเกอร์นะครับก็เป็นเหมือนกับเป็นกัปตันอเมริกาเซินเจิ้น <laughs> ที่จริงเราไม่ควรบูลลี่สถานที่นะครับกัปตันอเมริกา ที่เป็นกัปตันอเมริกาได้เพียงแค่สองวินาทีก่อนหน้าที่แซมวิลสันจะมาเป็นกัปตันอเมริกาอย่างในปัจจุบันนะครับก็เรื่องที่ส่วนที่พี่โอชอบเนี่ยในส่วนของแอคชั่นที่ ที่มีอะไรแปลกใหม่อยู่พอสมควรแล้วก็ความน่ากลัวของเรื่องนี้แอคชั่นเรื่องนี้ พลังความสามารถของตัวร้ายในเรื่องมันเหมือนกับ พอดูแล้วมันมันเหมือนหนังสยองขวัญมันดูโหดโหดร้ายทารุณมากนะครับซึ่งน่าจะถูกใจคนที่ชอบหนังสยองขวัญนอกจากจะเป็นแนว horror แฟนตาซีมีแฟนตาซีด้วยมีเรื่องราวที่เหนือเหมือนจินตนาการแฟนตาซีไซไฟแอคชั่นผจญภัยแล้วทาง ไอ เอ็ม ดี บี ยังจัดให้อยู่เป็น political drama ด้วยคือมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแต่เรื่องการเมืองในเรื่องนี้รับง่ายเข้าใจง่ายนะครับไม่ หนัก ไม่เข้มข้นระดับประธานาธิบดีแบบเรื่องกัปตันอเมริกาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของคน ที่ใฝ่หาคะแนนเสียงหาพรรคพวกแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อชื่อเสียงของตัวเองเพื่อหน้าตาเกียรติภูมิของตัวเองแล้วในเรื่องนี้ก็มีคุณที่เป็น ผู้หญิงอะ ผู้หญิงที่อยู่ฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ทางสสบักกี้นะครับบักกี้ตอนนี้เป็นสสแล้วทั้งสองคนนี้อยู่ฝ่ายตรงข้ามกันแต่ส่วนตัวเนี้ย ก็เหมือนเป็น Thunderbolt ทั้งหลายชื่อทีม Thunderbolt พี่โอก็ไปคุณผู้ชมไปหาที่มาที่ไปในโรงเองนะก็เป็นเหมือนกับเบี้ยที่เป็นเครื่องมือ ที่ถูกใช้จากคนแต่ละฝ่ายนะครับแต่ว่าเขาก็จะต้องตัดสินใจและเลือกว่าฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนดีฝ่ายไหนร้ายแล้วก็จะต้องดูว่าใครที่อยู่ฝ่ายร้ายเนี่ยเป็นผู้หลงผิดหรือเปล่าจะดึงเขากลับมาได้ไหมตรงนี้เป็นเป็นเรื่องที่ เรียกว่าทัชประทับใจคนมากนะครับเราไม่ใช่ว่าเป็นแค่ขาวกับดำ ชัดเจนว่าทางนี้ ไม่ดีไปเลยทางนี้ดีไปเลยแต่ว่าตัวละครนี้มีความคละเคล้าบางทีเราก็ต้องพึ่งคนที่ไม่ดีบางทีเราก็ต้องหลบเลี่ยงคนดีอะไรประมาณนี้ก็ เรื่อง สนุก เรื่องของ Florence Pugh นี่เป็นเรื่องแรกที่ Florence Pugh เป็นตัวเอกที่พี่โอรู้สึกยอมรับเธออย่างเต็มความภาคภูมินะครับพี่โอเคยรู้สึกว่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยเอ่อถูกใจกับการแสดงใน Oppenheimer ที่เปลืองเนื้อเปลืองตัว ไม่ค่อยถูกใจในเรื่อง Little Women ที่ เข้าชิงออสการ์นะครับก็แต่จะชอบก็ Midsommar อะไรนั่นแหละ แล้วก็เนี่ยหลังจากนู้นเลยก็มาชอบเรื่องนี้ที่สุดส่วนเซบาสเตียนสแตนกลายเป็นบทรองแทนที่จะเป็นบท ผู้นำของเรื่องนี้เพราะว่าฟลอเรนซ์เป็นบทนำแล้วนะครับก็ ผู้ชายอีกคนที่เด็ดโดดเด่นในเรื่องก็อย่างที่เห็นในตัวอย่างที่คนที่ชื่อบ๊อบนะครับโดดเด่นกว่าเรดการ์เดียนโดดเด่นกว่า ใครนะไวแอตรัสเซลเขาชื่อชื่อฮีโร่ของเขาชื่ออะไรพี่โอลืมไปแล้วเนี่ยต้องดูสองรอบสามรอบแล้วเนี่ยนี่เพิ่งจะดูรอบแรกนะครับเนื่องจากว่าเรื่องนี้พี่โอไม่ได้ไปดูรอบสื่อแล้วก็มาดูระบบ IMAX สามมิติที่บางกะปิซีเนเพล็กซ์เราไม่ได้โปสเตอร์นั่นแหละต้องขอขอบคุณทั้งบางกะปิซีเนเพล็กซ์แล้วก็พรหมนาซีเนเพล็กซ์ด้วยที่ให้พี่โอมาทำคลิปนี้ได้อย่างสะดวกสบายนะครับคลิปนี้ก็คุยกันหอมปากหอมคอเท่านี้ก็พอเรื่องนี้พี่โอให้เมื่อกี้ก็ไม่ได้บอกคะแนนหลวงพี่แจ๊สพี่โอให้เจ็ดเต็มสิบเลยนะเรื่องนี้พี่โอให้เก้าเต็มสิบครับคือเนื่องจากว่ามีกระแส กระแสบวกเต็มไปหมดจนให้พี่โอคาดหวังสูงเกินไปนิดนึงนะครับก็รู้สึกว่ายังไม่อิ่มเหมือนที่เขาว่ากันเท่านั้นแหละครับแต่ว่าถ้าไม่ได้รับกระแสจากคนอื่นๆพี่โออาจจะให้เรื่องนี้สิบเต็มไปแล้วก็ได้ก็พี่โอให้เรื่องนี้เก้าเต็มสิบครับถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ Thunderbolt วันนี้ในโรงภาพยนตร์